เขมรอกแตกแล้วมั้ง หลังถ้อยคำแถลงสีหศักดิ์อัดเขมรกลางเวที ยู เอ็น ซัดเล่นบทเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า บิดเบือนความจริง วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติณนครนิวยอร์กนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้ขึ้นกล่าวถ้อยคำแถลงต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่สมัยที่ แปดสิบ นะครับโดยมีถ้อยคำตอนหนึ่งนะครับที่ระบุนะครับถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาว่าแม้แต่ในประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดความขัดแย้งระหว่างกันก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยต้องยอมรับว่าสถานการณ์กับกัมพูชาในปัจจุบันไม่ได้เป็นที่พึงประสงค์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายโดยสันติภาพความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของเราล้วนมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดเราไม่อาจออกจากกันได้เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาเซียนด้วยกันเช้าวันนี้ผมตั้งใจที่จะกล่าวในประเด็นที่ต่างจากนี้และในเชิงบวกที่สะท้อนถึงความหวังสำหรับอนาคตแต่ผมจำเป็นแก้ไขถ้อยคำแถลงนี้ใหม่เพราะว่าคำกล่าวนี้น่าผิดหวังโดยเพื่อนกัมพูชาของผมเป็นที่น่าเสียดายว่ากัมพูชายังคงสร้างภาพให้ตนเป็นผู้ถูกกระทำกัมพูชาได้ให้ข้อเท็จจริงในแบบฉบับของตนที่ไม่สามารถยืนยันได้เมื่อถูกตรวจสอบครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่กล่าวเป็นการบิดเบือนความจริงเราต่างรู้ว่าใครคือผู้ถูกกระทำที่แท้จริงผู้ถูกกระทำที่แท้จริงคือทหารไทยที่ต้องสูญเสียจากทุ่นระเบิดเด็กๆที่โรงเรียนถูกโจมตีและประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่กำลังจับจ่ายซื้อของในวันนั้นที่ร้านสะดวกซื้อที่ถูกโจมตีจากจรวดของกัมพูชาเมื่อวานนี้ผมได้พบกับเพื่อนกัมพูชาที่สหประชาชาติแห่งนี้เราได้พูดคุยกันในเรื่องสันติภาพการเจรจาความไว้ใจและความเชื่อมั่นประเด็นเหล่านี้ได้รับการยืนยันในการหารืออย่างไม่เป็นทางการสี่ฝ่ายจัดโดยสหรัฐอเมริกาเราขอขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สำหรับความมุ่งมั่นต่อสันติภาพของท่านแต่เป็นที่น่าเสียใจว่าคำกล่าวของกัมพูชาในวันนี้ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับคำกล่าวในการหารือเมื่อวานโดยคำกล่าวของกัมพูชาได้แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่แท้จริงของเขาคำกล่าวของกัมพูชานั้นเป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อนอย่างมากจนทำให้ความจริงดูเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่เริ่มแรกกัมพูชาเป็นผู้ริเริ่มความขัดแย้งด้วยความตั้งใจที่จะขยายข้อพิพาทชายแดนไปสู่ความขัดแย้งระดับชาติและทำให้เป็นประเด็นระหว่างประเทศดังจะเห็นได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้หมู่บ้านที่กัมพูชาอ้างถึงในคำกล่าวก่อนหน้านี้ตั้งอยู่ในเขตแดนของประเทศไทยโดยตามข้อเท็จจริงหมู่บ้านเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะว่าประเทศไทยตัดสินใจด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรมที่จะเปิดชายแดนในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพื่อให้ประชาชนหลายคน ได้หลบหนีจากสงครามกลางเมืองและมีที่พักพิงในประเทศไทยเราได้ตั้งบ้านเรือนถนนและโรงพยาบาลเพราะว่าสันติภาพของกัมพูชานั้นเป็นผลประโยชน์ของไทยด้วยเช่นกันและนี่คือสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านควรทำเพื่อกันและกัน ข้อตกลงหยุดยิงยังคงเปราะบางเราจำเป็นต้องทำให้ข้อตกลงนี้เกิดผลซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความมุ่งมั่นและการกระทำที่จริงใจจากทั้งสองฝ่ายเป็นที่น่าเสียใจว่ากัมพูชายังคงยั่วยุอย่างต่อเนื่องซึ่งรวมถึงการระดมพลเรือนเข้ามาในเขตแดนของไทยและยิงเข้ามาทางฝั่งของเราถือเป็นการบ่อนทำลายสันติภาพและความมั่นคงตามแนวชายแดนผมหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่กองกำลังกัมพูชาได้ยิงใส่กองกำลังไทยที่ประจำอยู่บริเวณชายแดนด้วยเหตุการณ์ล่าสุดในวันนี้กองกำลังไทยยังคงตรวจสอบพบโดรนลาดตระเวนของฝ่ายกัมพูชาที่บุกรุกเข้ามาดินแดนไทยในทุกวันบริเวณชายแดนการกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยและข้อตกลงหยุดยิงที่เห็นชอบร่วมกันในการประชุมสมัยพิเศษที่เมืองปุตตาจายามาเลเซียและได้รับการยืนยันอีกครั้งการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับทวิภาคีโปรดอย่าได้มีข้อสงสัยต่อการยืนหยัดเพื่อสันติภาพของไทยและไทยจะดำเนินการทุกวิถีทางที่สามารถกระทำได้เพื่อหาทางออกโดยสันติภาพต่อปัญหากับกัมพูชาในขณะเดียวกันไทยยังคงยืนหยัดเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพของแผ่นดินของเราโดยเราขอเรียกร้องให้กัมพูชาร่วมมือกับเราเพื่อแก้ไขความแตกแยกผ่านการหารือโดยสันติภาพและกลไกที่มีอยู่ในวันนี้ประเทศของเราทั้งสองต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางในฐานะที่เราเป็นเพื่อนบ้านและมิตรต่อกันประเทศไทยขอถามกัมพูชาว่าจะเลือกเส้นทางใดเส้นทางของการเผชิญหน้าหรือเส้นทางของสันติภาพและความร่วมมือประเทศไทยขอเลือกเส้นทางแห่งสันติภาพเพราะว่าเราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนของทั้งสองฝ่ายสมควรได้รับแต่เรายังคงมีข้อสงสัยว่ากัมพูชาตั้งใจที่จะร่วมมือกับเราในการมุ่งสู่สันติภาพหรือไม่สำหรับประเทศไทยการเจรจาความไว้วางใจและความสุจริตใจไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำพูดแต่คือหนทางในการเดินต่อไปภายหน้าเรายังคงยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ในการดำเนินความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนต่างๆทั้งในอาเซียนและนอกเหนือออกไปรวมถึงมหาอำนาจต่างๆเพื่อมุ่งสู่การมีสันติภาพที่ยั่งยืนและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันแม่นะครับคือต้องปรบมือให้ท่านเลยนะครับถ้อยคำแถลงของท่านนะครับชัดเจนนะครับตรงประเด็นเลยหลายคนเนี่ยนะครับก็ชื่นชมนะครับในถ้อยคำแถลงครั้งนี้นะครับในส่วนคอมเมนต์ชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับก็มาคอมเมนต์เช่นกันนะครับอย่างเช่นนะครับท่านนี้เนี่ยมากล่าวว่าพวกต่ำตมพวกสยามแม่นะครับเหมือนจะไม่ยอมรับนะครับในถ้อยคำแถลงนี้หรือว่าคนนี้บอกว่านักแสดงและนักเล่นบทละครที่เก่ง แล้วก็ท่านต่อมานะครับเป็นคนไทยเนี่ยมากล่าวว่ากัมพูชาชอบเล่นบทเหยื่อแต่จริงๆแล้วมักจะโจมตีไทยก่อนเสมอ แล้วก็มีชาวกัมพูชานะครับมาตอบว่าไทยก็เหมือนกันแหละ แล้วก็คนนี้ครับกล่าวเสริมอีกว่าก็เหมือนทุกประเทศที่ไร้ศีลธรรมขอโทษนะแล้วก็ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าโปรดนำเรื่องนี้ไปที่ศาลโลกไม่จำเป็นต้องสร้างการเมืองมากมายและโกหกคนไทยกับชาวโลก ง่ายๆเลยไปศาลโลกแล้วก็แก้ไขมันซะแล้วก็เขานะครับกล่าวเสริมอีกว่าถ้าคุณฉลาดพอถามตัวเองสิว่าทำไมรัฐบาลไทยไม่เอาเรื่องนี้เข้าสู่ศาลโลกและท่านต่อมานะครับชาวกัมพูชารายนี้มากล่าวว่าพูดจาได้เหมือนตลกหยุดบุกรุกดินแดนกัมพูชาสักที แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่าประเทศแห่งความปลอมก็คือประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปคำพูดแข็งกร้าวของไทยที่พูดถึงกัมพูชาแต่กัมพูชาใช้ทักษะทางการทูตอย่างนุ่มนวลไม่ได้เอ่ยถึงไทยใน ยู เอ็น แต่ผู้คนรู้ดีว่าใครคือประเทศไทยดินแดนที่ถูกขโมยมา หรือว่าคนนี้กล่าวว่าประเทศไทยยังคงโกหกต่อโลกแล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่าประเทศไทยชอบเล่นบทเหยื่อ แต่จริงๆแล้วโจมตีกัมพูชาก่อนและใช้ยุทโธปกรณ์อย่างหนักอย่างคริปเพนและ เอฟ สิบหก และท่านต่อมาครับเป็นชาวไทยมากล่าวว่าผู้นำคือขโมยกัมพูชาต่างหากที่เป็นผู้รุกรานกัมพูชามีชีวิตอยู่ด้วยการโกหกและการหลอกลวง และท่านต่อมากล่าวว่าใครจะเชื่อประเทศไทย ไทยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ด้วยการรุกรานกัมพูชาไทยสูญเสียความเป็นผู้นำในอาเซียนแล้ว แล้วก็คนไทยตอบว่าถามกัมพูชาก่อนสิมีใครเชื่อบ้างแล้วก็คนนี้ครับตอบอีกว่าไม่เป็นไรหากคุณไม่เชื่อเราแต่เรารู้ว่าความจริงก็คือครอบครัวฮุนเซนมอบความรักและความสุขให้คุณไปตลอดชีวิตแล้วก็ท่านนี้ครับมาตอบว่าประเทศไทยยังคงไม่เปลี่ยนนิสัยโกหกและไม่ซื่อสัตย์คอมเมนต์ต่อไปชาวกัมพูชาสาปแช่งประเทศไทยนี่คือกรรมจากการรุกรานดินแดนกัมพูชาและท่านต่อมาครับมากล่าวว่าประเทศไทยมีหลักฐานครบพวกเขาจะทิ้งระเบิดใส่กัมพูชาที่ไร้ค่าอีกครั้งคราวนี้จะมากกว่าครั้งที่แล้ว พวกเราทุกคนสนับสนุนไทยให้ถล่มกัมพูชาไร้ค่านี้ให้หายไปจากโลกหรือว่าท่านต่อมาเนี่ยมากล่าวว่าแม้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของไทยจะอ้างว่าไทยได้อดทน แต่บทความกลับไม่ได้พูดถึงรายงานมากมายจากฝ่ายกัมพูชาและผู้สังเกตการณ์นานาชาติเรื่องการละเมิดหยุดยิงซ้ำๆการเสริมกำลังทหารและการใช้อาวุธหนักใกล้พื้นที่พลเรือนการเสนอภาพไทยเป็นเหยื่อในขณะที่เพิกเฉยต่อความจริงเหล่านี้เป็นการบิดเบือนและบั่นทอนความพยายามเพื่อสันติภาพและท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่าปัญหาของกัมพูชาคือการอยู่ใต้ฝ่าเท้าฮุนเซนมา สี่สิบ ปีและอาจจะอีกหลายสิบปีภายใต้ลูกชายของเขา ทำให้คนส่วนใหญ่เติบโตในฟองสบู่ที่ฮุนเซนสร้างขึ้นเพื่อควบคุมและชักจูงได้ง่ายมันได้ผลดีอย่างที่เห็น คนของพวกเขาเพ้อฝันไม่สามารถวิจารณ์ผู้นำได้ง่ายๆและเลือกที่จะโทษไทยในทุกเรื่อง การติดอยู่ในอดีตของอาณาจักรเขมรในขณะที่ปัจจุบันและอนาคตมืดมนโชคดีที่โลกส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแบบนี้ไม่งั้นโลกคงโกลาหลหรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่าคุณบอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อแต่คุณคือคนที่เอาลวดหนามไปกั้นทำลายบ้านและทรัพย์สินของชาวกัมพูชาคุณคือเหยื่อที่ทิ้งสนธิสัญญา ที่ได้รับการยอมรับระหว่างประเทศแล้วเอาแผนที่ที่คุณวาดเองมายัดเยียดให้เพื่อนบ้านยอมรับ คุณรักสันติภาพมากจนปฏิเสธการแก้ไขอย่างสันติด้วยกฎหมายระหว่างประเทศที่ศาลโลก คุณยังคงวาดภาพความจริงให้เป็นไปอย่างที่คุณอยากให้เป็นและท่านต่อมานะครับเป็นคนไทยมากล่าวว่าทำได้ดีมากราวกับกัมพูชาโดนตบหน้ากลางเวทีนานาชาติหรือว่าชาวกัมพูชาคนนี้นะครับมากล่าวว่ากัมพูชาในฐานะประเทศเล็ก ไม่ได้คุกคามเพื่อนบ้านเลยข้อกล่าวหาว่าเรายั่วยุเป็นเรื่องแต่งทั้งหมดความคิดเห็นเกลียดชังก็แค่เผยให้เห็นธาตุแท้ของคนพาลหรือว่าคนนี้กล่าวว่าไทยสร้างหลักฐานปลอมเรื่องทุ่นระเบิดใหม่ถ้าจริงใจ ก็ให้ผู้ตรวจสอบนานาชาติเข้าไปตรวจเลย มันเป็นวิธีที่ดีที่พิสูจน์ความจริงหรือว่าชาวกัมพูชาคนนี้กล่าวว่าประเทศไทยยังคงก้าวร้าวต่อกัมพูชาอีกครั้งละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจนการกระทำนี้แสดงถึงการไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศและอธิปไตยของกัมพูชาเราขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพสันติภาพหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งในภูมิภาค ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ ที่ได้มาแสดงความเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรบ้างลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ